ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน กุมดาวมรณะ ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง เดินถอยหลังมากุมดาวประจำตัว ดาวการงานอยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสาร กุมดาวการเงิน ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็ง ดาวการเงินเจอดาวคู่ส่งเสริม ดาวโชคลาภอยู่ในภพอริ รวยอู้ฟู่ เงินได้มาจากการทำงาน หรือจากการลงทุนลงแรงล้วนๆ ไม่ใช่ได้มาแบบฟลุกๆ โดดเด่นในวงการการงาน ความสามารถสูง เป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่พึ่งของทุกคน แต่พึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้ มีแต่คนรัก แต่ไม่มีคนช่วย ต้องทำทุกอย่างเอง แต่บารมีเต็ม ประสานงานราบรื่น ถ้ามีศัตรูคู่แข่ง ก็จะมีคนช่วยขจัดปัดเป่าให้พ้นทางค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำเดือนมีนาคม ปี 2568 โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์ไปถามรายละเอียดค่าครูกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจดูดวงความรัก ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมังกรลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามังกร ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพเรือนการเงิน มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ ดาวการงานสถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร การเดินทางสังคมเพื่อนฝูง อยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ เพียงแต่ว่าดาวการงานเดินผิดปกติ คือเดินช้าในช่วงต้นเดือน แล้วพอวันที่ 11 มีนาคม ทีนี้ก็เดินถอยหลังยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือน อันที่จริงก็เดินถอยหลังไปจนถึงช่วงเดือนเมษาด้วยทำให้การงานมันไม่ค่อยพุ่งทะยานเท่าไหร่ มีอุปสรรคปัญหาเดิมๆวนกลับมาให้ต้องแก้ไข จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาที่ยากจนเกินไป แต่มันอาจจะน่าเบื่อหน่ายเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่บางทีเนี่ยพอแก้ไปแล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องวนกลับมาใหม่ ทางด้านดาวที่มาสัมพันธ์กับดวงชะตา มีดาวมรณะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกกุมดาวประจำตัว พอย้ายก็ย้ายไปกุมดาวการงานอีกทำให้ดาวการงานมีดาวมรณะ แล้วก็มีดาวอริมาสัมพันธ์ด้วย ดาวอริเนี่ยทีแรกครึ่งเดือนแรกกุมดาวการงานนะคะ เสร็จแล้วพอย้ายดันเดินถอยหลังย้ายมากุมดาวประจำตัว อริคืออุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่ง ดังนั้นการงานของคุณมีปัญหาแล้วก็มีศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานด้วย หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็มีคู่แข่งทางการค้าที่พยายามจะลอกเลียนแบบผลงานของคุณ หรือพยายามจะมาดึงลูกค้ารายใหญ่หรือว่าลูกค้าประจำของคุณไป ก็เป็นช่วงที่จะต้องชิงไหวชิงพริบด้วย แต่ทีนี้มีดาวพระเกตนะคะสำคัญมากเลยเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเล็งไปที่ดาวการงานทำให้การงานของคุณถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอย่างไรก็ตามเนี่ยบุญเก่ายังช่วยหนุนนำให้มันผ่านพ้นไปได้ เพียงแต่ว่าคุณก็จำเป็นที่จะต้องลงทุนลงแรงลงมือทำไม่ใช่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของมันเอง คุณก็ต้องแก้ไขปัญหาในแต่ละวันที่ไปทำงานเนี่ยมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันค่ะ ดาวการงานของคุณอยู่ในภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางแล้วก็การติดต่อสื่อสารดังนั้นเดือนนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างคึกคักนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปงาน networking หรือว่าต้องไปพบปะผู้คนมากมายไปติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนมากมายดาวแห่งการสื่อสารดาวแห่งการติดต่อเจรจาก็สลับเรือนกันกับดาวการงานของคุณมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรดังนั้นการไปสื่อสารการไปประสานงานติดต่อเจรจาอะไรกับใครเนี่ยถือว่าคุณบารมีเต็มนะไปแล้วเนี่ยมีแต่คนนิยมชมชอบมีแต่คนอยากที่จะอุดหนุนคุณนะทำอะไรเนี่ยก็ดูว่าเป็นที่โดดเด่นเป็นที่ popular มีชื่อเสียงโด่งดังนะโด่งดังในวงการการงานของคุณนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นตัวท็อปขององค์กรถือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยธุรกิจของคุณก็เป็นตัวท็อปในใจของลูกค้าอันนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีอยู่ในจุดที่โดดเด่นเพียงแต่ว่าพอดาวมรณะเนี่ยเขาสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกับดวงชะตาแถมดาวแห่งความสำเร็จยังมาอยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาและศัตรูคู่แข่งอีกนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมันมีปัญหาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเนื้องานไม่ใช่ปัญหาของคนเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ appreciate คุณแต่ถามว่ามีศัตรูไหมมีแต่ว่าไม่ใช่มาในรูปแบบของเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วมาเป็นศัตรูแต่มาในรูปแบบของเป็นศัตรูให้เห็นตรงๆเลยนะอย่างเช่นว่ามันอยู่ในแผนกที่มันจะต้องทำงานแล้วมันมีความขัดแย้งกันนั่นแหละก็คือศัตรูคือเหมือนกับว่าเป็นศัตรูในการทำงานเป็นคู่แข่งในการทำงานไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็จะมีคู่แข่งที่เขาทำธุรกิจแบบเดียวกับคุณแต่ว่าคู่แข่งเนี้ยเขาจะไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกับคุณแล้วก็ไม่ได้แข่งกับคุณแบบไม่แฟร์ไม่ได้แข่งกับคุณแบบว่าแทงข้างหลังจะไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นก็ดูว่าแข่งแบบแฟร์ๆแต่ว่าการทำงานของคุณมีคู่แข่งนะคะทีนี้พอการทำงานมีคู่แข่งเนี่ยคนรอบข้างที่เป็นพรรคพวกคุณเนี่ยช่วยเหลือไม่ค่อยได้เพราะว่าคุณอะโดดเด่นศักยภาพสูงมากแล้วคุณพร้อมที่จะพุ่งทะยานและแต่คนรอบข้างเนี่ยอย่างที่บอกดาวการงานคุณเดินถอยหลัง คนรอบข้างเขาไม่ได้พร้อมจะพุ่งทะยานไปกับคุณหรือบางทีเขาก็พร้อมอยากจะช่วยเหลือคุณเหมือนกันแหละแต่ว่าศักยภาพเขาไปไม่ได้ก็เลยทำให้คุณต้องพุ่งไปอยู่คนเดียวอยู่ในจุดที่คุณเป็นที่พึ่งของทุกคนเวลาใครมีปัญหาต้องวิ่งมาหาคุณแต่เวลาคุณมีปัญหาวิ่งไปหาใครไม่ได้ขนาดว่าเจ้านายบางทีก็ยังช่วยคุณไม่ได้เลยเพราะว่าดาวเจ้านายเนี่ยเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะแต่ว่าเดินถอยหลังนั่นแปลว่าเจ้านายอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมามีเวลาช่วยเหลือคุณหรือว่าเขาอาจจะไปยุ่งด้านอื่นอยู่ทำให้คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ว่าไม่ใช่ว่าเจ้านายเกลียดหรือกลั่นแกล้งนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ช่วยได้ซึ่งในตอนนี้แหละก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ทำอะไรเนี่ยก็ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองเป็นหลักเลยแต่ว่าคุณเป็นที่นิยมชมชอบนะต้องแยกกันคนที่เขาไม่มาช่วยเหลือคุณไม่ได้แปลว่าเขาไม่ชอบคุณเกลียดคุณนะแต่หนึ่งคือเขาเห็นว่าคุณเก่งคุณทำได้สองเขาอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตเขาทำให้เขาไม่ได้มีเวลามาช่วยเหลือคุณเผลอๆคุณยังจะต้องไปช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำหลังจากที่คุณแก้ไขจัดการอุปสรรคปัญหาการงานของคุณได้สำเร็จแล้วมีเวลาเหลือเวลาว่างหรือถึงแม้จะไม่มีเวลาเหลือไม่มีเวลาว่างคนรอบข้างก็ดูว่าหวังพึ่งคุณอยู่รอให้คุณหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่ค่ะ ทางด้านการเงินดาวการเงินสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีเป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจาแล้วเดือนนี้เนี่ยมีดาวคู่ที่ส่งเสริมดาวการเงินเข้ามาเล็งด้วยทำให้การเงินของคุณอู้ฟู่มากมีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายทางไม่ว่าจะเป็นจากงานหลักหรือว่าจากงานเสริมหรือว่าพวกเงินที่ได้จากการลงทุนเงินตกเบิกต่างๆเดือนนี้จะได้ครบนะคะแต่ไม่มีโชคลาภเพราะว่าดาวโชคลาภคุณอยู่ในภพเรือนเสียหายเงินที่ได้มานั้นได้มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆแต่บางทีอาจจะเป็นน้ำพักน้ำแรงที่คุณเคยลงทุนลงแรงมาแต่เก่าก่อนนานมาแล้วจนคุณลืมไปแล้วพอเดือนนี้ได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ้ยเหมือนได้โชคลาภแต่จริงๆแล้วไม่หรอกมันก็คือเงินที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปแล้วนั่นแหละยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะทำประกันชีวิตที่มันเป็นในรูปแบบของประกันออมทรัพย์นะคะเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเงินปันผลเงินอะไรก็ตามจากประกันออมทรัพย์ของคุณนั่นแหละที่เขาจะคืนมาให้เป็นก้อนใหญ่เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้อันนี้เป็นโชคลาภแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกมันคือเงินที่เราสะสมมาตลอดนั่นแหละค่ะจะเป็นอะไรลักษณะนี้แต่เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีความอู้ฟู่ทางด้านการเงินดีมากค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงคือเรื่องของสุขภาพนะคะเนื่องจากว่าดาวมรณะสัมพันธ์กับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยค่ะควรหมั่นฝึกสติฝึกสมาธิเอาไว้เสมอๆนะคะตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดทางฝั่งคุณประมาทเองเนี่ยมันจะลดลงหรือว่าหายไปเลยก็จะเหลือแต่อุบัติเหตุที่เกิดจากคนอื่นเขาประมาทนะคะตรงนี้ไม่เป็นไรมันไม่ได้ดูว่าจะหนักหนาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกสติฝึกสมาธิเอาไว้เสมอๆเวลาอยู่ในซีนอยู่ในเหตุการณ์อุบัติเหตุนั้นเนี่ยคุณจะออกจากซีนตรงนั้นออกจากเหตุการณ์ตรงนั้นมาได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วค่ะ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่เก้าไม้เท้า นี่คือไพ่ของอุปสรรคปัญหา แต่เก้าไม้เท้ามันคือปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่คุณก็เคยผ่านมันมาแล้ว แล้วก็รู้ว่าจะต้องแก้ไขมันอย่างไร เพียงแต่ว่าเก้าไม้เท้ามันน่าเบื่อหน่อยคือ เราก็รู้ว่าแก้ผ่านตรงนี้เดี๋ยวมันก็อาจจะวนกลับมาได้แล้วก็จะเป็นปัญหาวนซ้ำไปซ้ำมา คุณมีประสบการณ์ คุณมีความสามารถที่จะแก้ไขมันได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันแก้ได้แค่เฉพาะให้มันผ่านพ้นไปเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็วนกลับมาใหม่ น่าเบื่อหน่อยนะคะกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเดิมๆ แต่ก็ไม่ได้ดูว่าจะยากจนเกินไป โดยเฉพาะถ้าวาร์ปมาดูไพ่ประจำตัวของคุณ ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยนะคะได้ไพ่ Justice Justice คือเก่งมาก ปัญหาแค่ก้าวไม้เท้าเนี่ยไม่มีอะไรที่มันยากเกินความสามารถคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ใครๆก็หวังพึ่งคุณ เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของที่พึ่งของทุกคนนะดังนั้นคุณเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมแล้วก็มีเมตตาชอบช่วยเหลือคนด้วยตามลักษณะไพ่ Justice ดังนั้นก็จะมีแต่คนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ ในขณะที่ทุกคนมองว่าคุณเก่งอยู่แล้ว มองว่าคุณช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้ว จึงไม่ค่อยมีใครจะช่วยเหลือคุณเท่าไหร่ค่ะ ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่9เหรียญนี่คือไพ่ของคนกินดีอยู่ดีมีอันจะกินการเงินอู้ฟู่ดีการเงินมั่นคงดีมากนะไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการที่สามารถยกระดับมาตรฐานชีวิตของตนเองให้สูงขึ้นได้นะใครถ้าเกิดว่าเคยมีหนี้อะไรก็ตามเนี่ยเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะปลดได้ หรือถ้าแม้ว่าปลดหนี้ไม่ได้อย่างน้อยก็มีเงินก้อนโตไปโปะเพื่อทำให้หนี้มันเบาบางลง ใครที่ไม่ได้เคยมีหนี้อะไรเลย เดือนนี้ก็ดูว่ารวยขึ้น เป็นเดือนที่ไม่ได้มีรายจ่ายอะไรน่ากังวล หรือว่าน่าหงุดหงิดรำคาญใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีเงินใช้แล้วก็มีเงินเก็บ ในตำแหน่งของโชคลาภเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินหันหลังให้นั่นแปลว่าโชคลาภเดินหันหลังให้คุณนะคะไม่ได้มีโชคลาภอะไรค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะไพ่จบไพ่สรุปนะเป็นไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยได้ไพ่ดีได้ไพ่ใหญ่ได้ไพ่ของคนที่มีบารมีเป็นที่พึ่งของทุกคนเป็นที่นิยมชมชอบ แต่ไพ่ใบนี้ก็แบกภาระเอาไว้เยอะอยู่เหมือนกันหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยคนเขาก็คาดหวังจากคุณนะคะ แล้วบางทีคุณก็กดดันตัวเองคาดหวังตัวเองด้วย ก็อาจจะมีความตึงเครียด ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพที่เกิดจากความเครียดหน่อยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจเข้าไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมีช่องนิยายเสียงอ่านให้ฟังด้วยเป็นนิยายของเกดเองค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนเป็นช่องใน YouTube นะคะ สามารถเข้าไปฟังนิยายกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ